สวัสดีครับ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ช่องที่สื่อสารเรื่องของการทำเกษตรผสมผสาน และก็การ ช่องทางบุญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุญบริจาคโลงศพ หรือบุญ สร้าง พระแก้วแดงจักรพรรดินะครับ วันนี้ก็มาดู นะครับ หญ้าสายนะครับ นี่นะครับ เอา วัชพืชออกนะครับ ก็คือเอาหญ้าออกนะครับ ก็ถากหญ้า นะครับ ก็ค่อนข้างรกนะครับ เดี๋ยวในส่วนของฝรั่งเราก็จะปลูกใหม่ นะครับ อันนี้ก็คือฝรั่งของเราเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ทำการ รอฝนตกนะครับ แล้วก็จะได้เสริมเข้าไป นะครับ ก็อันนี้เป็น สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ ปลูกแบบผสมผสาน ปลูกแบบผสมผสาน นะครับ ปลูกแบบผสมผสาน นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจู แล้วก็มีในส่วนของ ผักชะอมผักขา นะครับ และนี่ก็เป็นวัชพืชนะครับ เป็นวัชพืช ซึ่งตอนนี้ย่าสายก็กำลังกำจัดนะครับ นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเกษตรกร ทุกคนทุกท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ หญ้าก็กำลังขึ้นเยอะเลยนะครับหญ้ากำลังขึ้นเยอะเลย ก็ ทำการ นะครับกำจัดวัชพืชนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศช่วง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ ก็ เรียบร้อยครับต้นนี้ไม่น่ารอด จะว่าขาดน้ำก็คงจะไม่ใช่ เพราะว่าบางต้นก็สดใสอยู่นะครับ บางต้นก็เหี่ยวเฉา นะครับ ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่า เกิดจากอะไร แต่เดี๋ยวเราจะซ่อมใบ สักประมาณ30ต้นนะครับ ซ่อมประมาณสัก30ต้น นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ สวนฝรั่งกิมจูนะครับ ก็ปลูกผสมผสาน นะครับ หลายๆอย่างรวมๆกัน นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ฝรั่งที่ย่าสายทำการห่อนะครับทำการห่อ นะครับ นะครับ ก็วิธีการให้น้ำของเราก็ นะครับ เป็นแบบสปริงเกอร์นะครับ เป็นแบบสปริงเกอร์นะครับ ไม่ใช่ระบบน้ำหยดนะครับก็อาจจะมีผลต่อ ความไม่พอเพียงของ ต้นไม้นะครับ หรือพืชนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจ กินบอซิดา กินบอซิดา
ตอนนี้เลย
อยากกินบ่ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองหา ฝรั่งให้น้องนะครับ ลองเป็น สักหนึ่งลูก นี่นะครับ ตรงนี้ก็ ระบบให้น้ำครับ ก็อาจจะเป็น
หางต่อเลย
ใช่ฝรั่ง
3-4 ต้นแล้วคุณ
อ่ะครับแต่ก็ตรงนี้ก็จะเปื้อนหน่อยนะ นี่ก็จะเปื้อนหน่อยเพราะว่า อะไร เพราะว่าเปียกแล้ว
รดน้ำครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ฝั่งนี้ย่าสายบอกว่ามี 3-4 ลูกเดี๋ยวเราพิสูจน์ก่อน นะครับว่า จะพอได้เก็บไหม น่าจะไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวลองหาลูกก่อนใจเย็นๆ มีลูกเล็กอยู่
เก็บไปเมื่อวันอาทิตย์นี้
อันนี้เน่าแล้วครับ เน่าแล้ว ฉีกเลย นี่เน่าแล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับก็ปลูกแบบผสมผสานมีผักหวาน นะครับมีอันนี้เป็น มะม่วงเบานะครับแต่ว่าลูกมันโต ครับปล่อยให้แก่นะครับเป็นมะม่วงเบา นี่ก็ปลูกไอ้ ฟักทองนะครับปลูกฟักทอง ครับ เดี๋ยวลองหาฝรั่ง ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูครับฝรั่ง กิมจูสวนยาสาย ลองดู แกะมา
นี่หน่อยนี่ก็ได้ โอ้ยแดด
เรียบร้อย มันต้องเป็นกระดาษนี้ ได้ไหมแกะเลย
แต่ว่าเด็ด
ได้อยู่
นะแต่ว่าเด็ด
นิดหน่อย
ใส่ขยะ
นี่
นู่นขยะ
กินได้ครับนี่ครับเป็นฝรั่ง
เป็นกระถิ่นเป็นเด็ด
ล้างเลย ไม่ต้องกลัวน้ำปลอดภัยทุกอย่าง เป็นบรรยากาศนะครับนี่ก็เป็นกล้วยตานีดำ ครับก็ พยายามที่จะเอา ลองชิม กัด รสชาติเป็นยังไงพิสูจน์
หวานครับกรอบ
หวานกรอบ
ครับ
หวานกรอบ อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับแต่ว่าให้พิสูจน์จริงๆไม่ได้บังคับนะพูดจริงๆนะอย่ามาหลอกกันเล่น
อร่อยครับอร่อย
นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า หญ้าสายอย่างที่บอกนะครับหญ้าสายก็จะห่อด้วย นะครับทำความสะอาด นะครับก่อนที่จะห่อ แล้วก็ฉีดด้วยฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนนม นะครับผสม M100 นะครับนมต้องเป็นนมจืดนะครับฉีดนมจืดนะครับทำความสะอาดลูกฝรั่งก่อนห่อ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา บำรุงด้วย ปุ๋ยคอกนะครับไม่ได้มีใส่ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้น มันก็ทำให้รสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับ นะครับหวานกรอบอร่อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่ ทำเกษตร นะครับทำเกษตร นี่ก็เป็นบรรยากาศ สวนของเราเป็นสวนเล็กๆนะครับ บนพื้นที่1 ไร่ นะครับ1 ไร่พอเพียงให้อะไรมากกว่าที่คิด นะครับอันนี้เป็นดอก ติ้วดอกติ้ว นะครับก็ มะม่วงเราก็มีนะครับ มะขามเทศเราก็มีนะครับ แหนแดงเราก็ปลูกไว้ นะครับ ปลูกไว้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ทำเกษตร นะครับ ไม่ว่าจะ อยู่ที่ไหนแห่งหนไหนของที่ไหนของตำบล ก็ฝากเป็นกำลังใจกับทุกท่าน นะครับ ที่นี่คือ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม ตอนนี้เป็นยามเย็น นะครับ ซึ่งอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะตกนะครับ แต่ว่าไม่ตกอากาศร้อนอบอ้าว นะครับ ก็ภาวนาอยากให้ฝนตก นะครับ จะได้ เขาเรียกว่าอะไร จะได้ให้ ต้นไม้มีความสดชื่นนะครับ เพราะว่ามันอากาศร้อนจริงนะครับ อากาศร้อนมาก นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ เอาหญ้า นะครับ เอาหญ้าแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ เตรียมตรงนี้เอาหญ้าออกแล้วก็จะเตรียมปลูกมะเขือต่อ นะครับ พื้นที่ตรงนี้เตรียมเอาหญ้าออกแล้วก็จะปลูกมะเขือต่อ นะครับ ก็เราจะไม่ปล่อยให้พื้นที่เป็นพื้นที่ว่าง นะครับ นี่นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝรั่ง นะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นสะเดามันทวาย นะครับ นี่นะครับสะเดามันทวายนะครับ รสชาติก็ ไม่ได้ขมมากนะครับ ไม่ได้ขมมาก เนี่ยครับฝรั่งของเราก็เริ่ม แทงยอด ออกแล้วนะครับ นี่นะครับสะเดามันทวาย ฝั่งนี้ก็เป็นต้นกระท้อน นะครับ ฝั่งนี้ก็มีมะม่วงผสมผสาน นะครับ มันหนองแซง มะม่วงของเรานะครับ นี่ก็คือฝรั่งนะครับ ลูกนี้ก็ได้ครับ โอเค นะครับ ก็ เดี๋ยววันอาทิตย์ย่าสายก็จะมาเก็บนะครับ ทุกวันอาทิตย์ก็จะมาเก็บ เสร็จแล้วก็ นำเอาไปจำหน่ายที่ตลาดชุมชน นะครับ ในพื้นที่ตำบลศรีมุม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งสวนย่าสาย เกษตรเมืองย่าโมของเราเนี่ย นะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่ตำบลศรีมุมอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา นี่นะครับ อันนี้ก็โดนแดดนะครับ แดดจัดนะครับซึ่งการห่อจริงๆต้องใช้ นะครับ ถุงห่อแบบนี้นะครับ แต่นี้ใช้ถุงพลาสติกห่ออย่างเดียว ซึ่งทำให้ผิวไม่สวยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ปรับเปลี่ยน วิธีการนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมะม่วงนะครับ ขึ้นใหม่ นะครับ เราให้เริ่มใหม่เนื่องจากต้นใหญ่ไป นะครับ เราก็ รวบ นะครับ นะครับอ๋อโอเคครับก็ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็น คือ ยามเย็นของ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน นะครับ ก็ ไม่ว่าจะทำ อะไรก็ขอให้ พี่น้อง นะครับ ประสบความสำเร็จ นะครับ ประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็ขอให้ เดี๋ยวขออนุญาตรดน้ำ ต้นฝรั่งก่อนนะครับ เผื่อฝนไม่ตก นะครับ ฝรั่งเราก็เพิ่งซื้อมานะครับเดี๋ยวรดก่อนนะครับ ให้ชุ่มๆไปเลย เป็นก้าฝรั่งที่เราเพิ่งไปซื้อมานะครับเพื่อที่จะซ่อม ต้นที่เสียหายนะครับ นี่ก็เป็นก้าพริกนะครับที่เราเตรียมไว้ปลูกนะครับ อ่ะโอเคครับก็รดน้ำพอให้ชุ่มฉ่ำ นะครับชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ นะครับ โอเค ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่น้องชาวเกษตรทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ EP นี้ก็ ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง ชาวเกษตรนะครับ ที่ ทำการเกษตรนะครับ ทุกท่าน ทุกคนทุกสถานที่ นะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ ขออำนวยอวยพรนะครับ โอเคครับ ก็ ถ้า ยังไงก็เจอกัน EP ใหม่ครับ สวัสดีครับ